ก็ไม่ใช่นะ ตรงนู้นใช่ไหม อ่าอ่า ประมาณนี้นะตอนนั้นรถตู้ใครเนี่ยขออนุญาตออกไปก่อนได้ไหม ของรถของรถคุณศิลป์อ่ะ เอาไม่เป็นไร เราเห็นเขายืนอยู่ตรงไหน
ยืนอยู่ฟุตบาท
อ้าวเอาเอาใครเป็นเมื่อกี้ตัวแทนอยู่ไหนช่วยช่วยช่วยชี้ให้หน่อย ช่วยชี้ให้หน่อย ใครเป็นตัวแทนของของของผู้ตายนิดนึง ใครเป็นคนเอาตำรวจก็ได้ป่ะเป็นตัวแทนผู้ตายเมื่อเช้าอยู่ไหนอีกคนบอกว่าหาไม่ได้มาใช่ไหม
เห็นเขาทำอะไรอยู่อ่ะ ตาม
อ้าว เอาสายสืบนอกเครื่องแบบมา
บอกว่าเขาเดินกดโทรศัพท์อยู่ข้างทางเนี่ยพี่
ต้อม ตรงไหนประมาณไหน
ชี้ชี้ไปที่ประมาณไหน
ตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม
ประมาณนี้นะ
เอาชี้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 คาไว้ชี้ชี้คาไว้ชี้คาไว้
เอาโทรศัพท์โทรศัพท์ตอนนั้นเขาทำอะไรอยู่ คนตายทำอะไรอยู่
กดโทรศัพท์อยู่ครับเดินถือโทรศัพท์กด
เอากดโทรศัพท์ กดแบบนี้ใช่ไหม
ครับผม
โอเคก็ประมาณนี้นะแล้วหลังจากนั้นเราทำไงต่อ
ผมก็ลงจากรถปุ๊บก็เดินไปออกรูปแบบว่าถามทาง
อ่าเดินลงมาเลยอ่าเดินลงมา
ไม่ต้องไปหมดครับ เองรอใช่ไหม
เนี่ยอยู่นี่มั้งพี่พี่พี่อยู่นี่
แล้วพอมันควักมีดผมเดินไปห้ามมันแล้วมันไล่ผมกลับมา
เขาถือหรือเปล่า
สันสัน
สัน
อย่าอย่าข้ามเส้นไปอย่าข้ามเส้นไปดิ
สันสัน มีดมีด
ครับก็สายพี่โจ้ครับผม
คาคาไว้คาไว้
ครับผมพี่โจ้ครับผม
คนอยู่ข้างล่างบนฟุตบาท
เชือกเชือกเชือก
อยู่บนฟุตบาทแล้วอยู่ข้างล่าง
ตั้งขาตั้งไว้ยัง
ตั้งแล้วตั้งแล้ว เอาไม่ได้อ่ะทำท่าทำท่ากันได้ รถรถรถเรือชิดขวาเนี่ยเดินหน้าไปแล้วก็เบียดเบียดเลยเบียดเรื่องขวา มีดอยู่ที่สันเขากอด
พี่โจ้โด่งครับพี่
อ่าทำท่าแบบวันนั้นเลยแบบวันนั้นเลยทำอะไรต่อ วันนั้นเราทำไปแทงเขาอะไรยังไง เอามีดอยู่ไหนอ่ามีดอ่า
พันพันเอากระดาษพัน
อ่าอ่า
แทงไม่เข้า
อ่าอ่า
อันนี้ผมก็เลยล็อกคอเขาผมก็ตี
อ่าแทงทำแทงทำทำไปเลยทำเลยต่อเนื่องเลยค้างไว้
ถอยนะครับถอยนะครับถอยถอยนะครับ
ปั๊บแล้วถอยไปเรื่อยๆใช่ไหมเขา ตามภาพที่ไปถึงไหน ตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้ปั๊บ ท่าไหนที่แทงคอเขาทำท่าแทงคออ่ะ
แทงคอ
คาไว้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  นะ แล้วเขาล้มลงหันหลังไปทางนู้นใช่ไหมเราเห็นไหม
ล้มลงล้มหันหัวไปทางนู้น
อ่ะเราล้มหันหัว ถ่ายนะหลังจากนั้นเราทำไมเก็บมีด เห็นเสื้อมันเปิดอยู่ไหมเหรอ
ใช่ใช่
เสื้อมันเปิดเพราะอะไรอ่ะ
เพราะจังหวะยื้อแย่งกัน
ตอนนั้นหมวกหลุดแยกกันไปแยกมาหมวกหลุดหลุดยังไงอ่ะหลุดหลุดตรงไหน
ครับมีมีการต่อสู้กันหมวกก็หลุด
หลุดอยู่ช่วงนี้แหละครับ
อ่าวางไว้ประมาณนี้นะแล้วเสื้อเราเสื้อเราเปิดอยู่ใช่ไหมเปิดเพราะอะไรล่ะ
แล้วก่อน ใช่ เพราะเขายื้อ ยื้อกระชาก
แล้วเขาดึงเสื้อเราป่ะ
ใช่ครับ
ดึงเสื้อเราด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ทำให้เห็นข้างหลังเนี่ยเห็นข้างหลังว่าเรามีรอยสัก หันหลังเนี่ย
หลัง
หันหลังเนี่ยหันหลัง เนี่ยที่ปรากฏตามภาพใช่ไหมเนี่ยมีรอยสักตรงนี้ นะถ่ายไว้ด้วยถ่ายไว้ด้วย
ไปนู้นไปนู้น
แล้วรถตอนนั้นอยู่ไหนรถไอ้นั่นอยู่ไหน
ตรงนู้นใช่ไหม
เราวิ่งไปทางไหนวิ่งหลบไปทางไหนอ๋อนั่นหันหลังไปทางนี้โทษทีโทษทีคนละที่ ใช่ไหม
คนตายลุกคนตายลุก
พอ พอแทงคอปรับเสร็จปั๊บเนี่ยนะลุกนอนอยู่ก่อนก็ได้ เราก็ เอามีดเก็บไว้ไหน เอาเหน็บเลยเหน็บเลยเหน็บเลย แล้วหลังจากนั้นเป็นไงดึงเสื้อลงมาเปล่า
ครับผม
ก่อนจะดึงเสื้อมันปรากฏเนี่ยเห็นไหมมีมีรอย รอยสักปรากฏตามคลิปแล้วอย่างนั้นวิ่งไปไหน อ้าวว่าวิ่งมาขึ้นรถเลย
เอาใส่ให้มันหน่อยเอาใส่ให้มันหน่อย
ตัวไม่ใส่ไม่ใส่ ชี้ไปทางที่จุดที่หลบหนี ทิศทางทั้งสองคน
ไปตรงไปเรื่อยเลยครับ
เออ
เจอแยกผมก็เลี้ยวเพราะผมก็ไม่รู้ทาง ผมไม่รู้ทางผมเจอแยกผมก็เลี้ยวไปก่อนเราให้พ้นพ้นตรงนี้ไปก่อนครับ
โอเค อยู่อยู่ไหนนุ โอเคนะอันนี้เป็นขั้นตอนเสร็จสิ้นในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพในคดีที่เราชิงทรัพย์ แล้วเป็นเหตุให้ ผู้ตายชื่ออะไรนะ
วสิน
วสินเหลืองแจ่ม
วสินนามสกุล
เหลืองแจ่มครับ
เหลืองแจ่มถึงแก่ความตายแล้วเราก็ได้โทรศัพท์ ไอโฟน ไปเครื่อง
เรารู้ไหมเขาตายตอนนั้นอะ
ในการทำแผนครั้งนี้เต็มใจมาทำไหม มีใครบังคับขู่เข็นจ้างวาน แนะนำอะไรไหม ทุกขั้นทุกตอนเนี่ยเป็นไปด้วยความสุจริตใจ
อ๋อ
เต็มใจ
ครับ
นะเป็นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง
ครับ
เมื่อวันที่เท่าไหร่ สี่
เมื่อวานเมื่อวาน
มกราคมเมื่อวานตอนสี่ทุ่มเศษๆ
ใช่
โอเคเอา แค่นี้แหละตรงอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ อามอาม
ตั้มตอนเราลงมือก่อเหตุเรากะ
แล้วผมตาม เอาเอาเอาแค่นี้พอไหมเอาแค่นี้พอเนาะ
ไหนแค่ลงมือชิงทรัพย์
พอแล้วเนาะ
ตอนนั้นเราเห็นไหมเราได้อะไรมา คิดไหมว่าเขาจะ
ยังไงผมก็ต้องคิดเพราะยังไงเขาผู้ชาย คือผู้ชายยังไงสัญชาตญาณมันก็ต้องสู้
แต่แต่เราไม่เห็นจำเป็นต้องฆ่าเขาเลย
แล้วแต่พี่จะคิดผมบอกพี่ไปแล้วผมไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเขา
ยอมรับโทษ
ครับผม
นะตามตามตามโทษานุโทษ
ครับ
แล้วก็ ต่อไปก็คงจะ เป็นอุทาหรณ์นะอย่าให้ทำอย่างนี้กันอีก
ครับผม
ฝากไปบอกถึงทุกคนแล้วกันอ่ะโอเคนะ
เดี๋ยวเงินน้ำเงินขึ้นรถสืบ
อ่ะไป
รถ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 อยู่นี่นี่นี่รถอยู่นี่
ระวังนะ
ระวังระวังระวัง
ความร่วมมือนะ
เปิดท้ายด้วยเปิดท้าย
ขึ้นแล้ว
โดนหรอ
ไม่เอาแล้วครับ
เดิมเดิม
ไปไปไหนต่อ